สบายดีที่ท่านสบายดีกับยาเฟังเซย์ปิศาจเป็นของเราตอนนี้ท่านเนาะมืัอนี้วันที่12เนาะเดือนเก่าปีสวัสดิภาท่านะกำลังเตรียมตัวเนาะมืัอนี้ไปยื่นเอกสารเถอะเนาะมืัอนี้ไปยื่นเอกสารต่อเอกสารใท,ทา่านดะุทีแผนกท่านเนาะกสิกรรมและสิ่งเปอร์อมท่านเนาะแขวงจมัสซัดืัอนี้เบื้องบรรยากาศเนาะหลังจากที่เท้าได้เนื่อเขาแผนกเรียบร,ร้ยรอยแล้วมืัอนี้เทาก็สิเขาสู่ออฟฟิศ วันนี้มีประชุม <c oughs> เนาะเยสองเซ็นเตอร์พีนัก่งหาของทีมงาน mi, าเพชรสับปะรมี์นะเนาะเบิ่งบรรยากาศรวมสิไป็น้จแน่กับติดตามชมกันตามชั่วโมงไปเลย <c oughs> ตอนนี้เรากำลังเดินทางาเนาะเขาสู่แผนกกิกสกรมและสิ่งเป็นหลอกนะเนาะแขวงจุบสันไปเบิ่งเลยรถไล่เนียอากาศก็ดีเนี่ยาาดีนนี้นเนาะแจ่มเลยวัอน,นี้ และสิ่งห์บุรีหล่อมันนอมเรียบร้อยอยู่ที่น,นครปักกิ่งมันนครปักกีนี่ไอ้ถนอมฟังสายมือมันจะทีเปลี่ยนปากได้แล้วเนาะดีแต่สิ่งห์บล่อไปดีเดี๋ยวเขามาถ่ายหุ่นทั้ง าาตอะนี้อยู่ที่สำนักงานนไคโหมโภดังเล่าของงานเอสสองเซ็นเตอร์พีนังสุหท่าเนาะสมรมของบริษัทพาสโคลาเนาะซึ่งจะมีทานประธานทงพาพเนไคสิงห์คมุื่องนีเพราทุกทานเขามาในนีเป็นสมาชิกสมาคมขรงเมาวเล่เพื่อนัิีตาบรรยากาศตลาดหลังจากจบเอสสองเซนเตอร์พินังสุขหาท่นนานเนา,าะนน เราจะมอบเซ็นเตอร์พีหน pues right. <sh ึ่งส่งประธานของสมาชิกของพวกพระสกุลค่าวบรรยากาศสมาชิกของเฮาเนาะจักซัมไรเนาะความดูแลกันเอาใจใส่กันเนาะอ่า อ้าบืนปปืนุ่มเขากาเขากาแจ้งอ e ีกแจ้งให้คันนั้นทีมงานซอยกันนีกกันนี้ของพอพุทธนะอยู่พาสโกลามิเตเแนวดีๆตัวมิเตเแนวดีๆตัวเขาจะเข้าใจความดีมันนะที่ว่าไดร์โลด เอาสมาชิกสมาคมใหม่สมัครมีบ่อยอาจารย์พ่วงหามันตี้เนี่ยจบแล้วพอได้เป็นสมาชิกสมาคมใหม่เขาเลยโหลดอ่ากับคะแนนซีวีเด้อพอได้สิเบิกซีวีกับมันนางทะเบิกเด้อทางเคาน์เตอร์เดี๋ยวเขามิดซีรีสดเเขาต้องมาถามเอาเองเด้อเมื่อคืนนีเจ้าหน้าที่บริษัทเมื่อคืนบ้ากันนอนเอาถามมุกเสาร

พอได้สมัครไหมกับฮับซีวีเลยเด้อขอขอแต่ว่าสมัครเขาสมาคมเหลี่ยวนะ่ะฮับซีวีเลยเลยสมัครปุ๊บก็ทึกบัาฮับนะซีวีนะของซีวีฟรีซื้อของก็มีซีวีฟรีตามนั้นหกต้นหกต้นหกต้นใช่ค่ะหันซื้อเดือนหนึ่งสองตันก็ได้ซาสุ เตอซือเต้องือเดียวก็ได้เออเนาะโดยแต่เวาจะดได้ละเขาหม่เดือนหนต้นเดือนหนึ่งสองต้นเดือนไหนไปเดือนเดือนที่เขาสปิดเขาสปิดเดือนสิบเอ็ดนี่ปฮะแมนโอ้ยท่านนะครับแม่เริ่มแต่มบรอนี้แหงท่านเลยมอตัวนก่อ้อยเออเอาอีกสงต้นก็เป็นซีมาหอดแม่เอาซีเรานี่เอาอีกสองนี่ออ พอได้ไปขี่ยนไดไหมไปขี่ยนการพาไปเที่ยวบรรยากาศนะท่านเนาะบรรยากาศของทีมงานพลาสโกลาห้องบื้อนเปืะอนุ่มบริหารวางแผนเปิดตลาดปุ๋ยเก่าเกษตรแนโน ไม่ใช่ปูนอย่าลืมเชียงใหม่เด้ออย่าลืมไปอย่าลืมเชียงใหม่แต่ละคนนมีคนสมัครนะคะ เออได้เลยไทยสมัคร์ทมือเรามาไทายหูพี่ๆมาเดี๋ยวเพราะว่าเขาจะเอาซื้อรหัสนะครับเอาหูพร้อมไปใส่บัตรเออได้เลยเอาเด้อยังแต่สิบสามคนได้สิบสามคนมือนี้มืออื่นนี่เดนี่เบิร์ตเบิร์ตมือนี้งมืออื่นนี่แหละง,งบงบหับหับสมาชิกสมาคมฟรีขำมาไทายหูเด้อไปไปแต่งตัวรอๆก่อนพอเอาเราพื้อนภูมิท้าทอรออยู่แล้วมันจะเป็นห่วงซุปเสียงรอเก่าๆหนึ่งนะเออ หาวนั่งนั่งไปหาสินั่งนั่งนะมันบ่มีโอกาสได้บ่ได้บ่มันนั่งนั่งบ่บ่นะครับตอนนั้นนะครับเพราะฉะนั้นอยู่ได้เพราะฉะนั้นมันรักแซ่บของสนุกอยู่เดือนนี่ฮะแตนแลกินบ่สอนแต่หันไปผู้ผู้แดนไดแม้บ่บ่บ่ตะมาก็มีจะมาหาคุณนี่นะเป็นบักปล่อยครับ <laughs> ไม่แม่บอกสั่นก็ได้ไหมใส่พอแม่ม่แม่ก็รู้ไพ่อยังไงี่ี่วนี่ยังไงบรรยากาศะนาคกิตติสำนักงานปลาสกอลาว วันที่12วันที่12เดือนเก่าปีสมัส,สาตอนนีกงทีมงานพนมาสื่อสินค้าแล้วก,ก็มาตรวจสอบคะแนนตรสอบโบนัสต่างๆไอเหี้ยนโหแล้วก็น้ำใสได้ตัว่าตัวไปได้สวยถนอมนัตตกศึกษาเดือนคะแนนนการสื่อสินค้าตามาคะแนนที่บริษัทมีิ เบอร์คะแนนซีวีนะเบอร์คะแนนซีวียิ้่ี่เกี่ยวิน้ด้นิรืซื้อสินค้าสิน้ที่ี่ะพี่มาี่เตาประัครับไปเอสุนด้เนาะ

มือน,นี่พอไากมวนกาสบ,บามาได้เือน,นีอ่ทัทง้ทงทั้งคณะทีมงานมือพเพ่ว่าเอาลงแพพ่ให้ได้แต่คัดลงแพ้บได้กับสอง,องการนะือน,นี่นะจได้กเลยมวนเนาะ,นะหิวรด,ดนนหงวยชบ,บาสันบาสีเขาสิประสมมือก <c oughs> ็เอาประเดียมาเออเอาตามนั่นตามสะดวก ý <laughs> thức ừ. <laughs> ừ. <laughs> ừ. <laughs> cho thức ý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  <Gã aims> <the mer> <t Anfang> và <avez> bây <tited> <food>